ทำช่อง YouTube ไปได้ไม่เท่าไหร่ ก็ถูกดับฝันจากคนรอบข้างซะแล้วทำให้รู้สึกท้อจนไม่มีกำลังใจที่จะทำต่อไป สิ่งที่ผมจะพูดในคลิปนี้คุณไม่จำเป็นที่จะต้องเอาไปใช้เฉพาะในการทำช่อง YouTube เท่านั้นนะ คุณสามารถที่จะเอาไปใช้กับเรื่องอื่นๆในชีวิตคุณด้วย ที่คุณกำลังจะตั้งใจทำอะไรสักอย่าง เพื่อที่จะให้เห็นผลในอนาคตนะครับ การทำช่อง YouTube หรือคุณจะสร้างตัวตนบนแพลตฟอร์มไหนก็ตาม ที่คนรอบข้างไม่เข้าใจเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องปกติเลย เพราะว่าสิ่งที่ผู้คนรอบข้างมักจะคาดหวังกับเรา ในการที่เราจะไปเสียเวลาทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งเนี่ยก็คือผลตอบแทนที่ได้กลับมา พูดตรงๆก็คือเงินนั่นเอง ถ้าเผื่อว่าเราเสียเวลาทำแล้วมันเหมือนไม่ได้อะไรเงินก็ไม่ได้ อย่างที่คนรอบข้างก็เข้าใจกัน อันนั้นคือเป็นเรื่องปกตินะครับ เพราะว่าสิ่งที่เราทำอยู่เนี่ยเรากำลังจะปลูกต้นมะม่วง เราไม่ได้กำลังโรยถั่วงอกเพื่อจะเก็บเกี่ยวเลยอีกไม่กี่วัน การโรยถั่วงอกเนี่ยโรยปุ๊บ 2-3 วัน 4 วันเราเก็บเกี่ยวได้ใช่ไหมครับ แต่ต้นมะม่วงเนี่ยมันต้องอาศัยแบบการปลูกการดูแลให้ปุ๋ยกว่าต้นมะม่วงจะโต ไม่ว่าจะใช้เวลากี่ปีเนี่ยจนวันหนึ่งมันโตเต็มที่จนออกดอกออกผล ซึ่งมันเป็นการเติบโตแบบยั่งยืน ไม่ใช่การโรยถั่วงอกที่โรยปุ๊บเก็บเกี่ยวแล้วก็เราก็ต้องโรยใหม่อีกทีเป็นอย่างนี้ดังนั้นสิ่งที่เราทำอยู่เนี่ยเป็นเรื่องปกติครับที่คนรอบข้างจะยังไม่เข้าใจ เพราะมันยังไม่ออกดอกออกผล ถ้าเผื่อว่าคนที่เพิ่งเริ่มทำแรกๆเนี่ยเป็นเรื่องปกติเลยที่จะรู้สึกท้อแท้จากการที่คนโดยเฉพาะคนข้างตัวเรานี่แหละ คนรอบข้างเราที่จะไม่เข้าใจ แล้วเมื่อเขาไม่เข้าใจก็จะไม่มีกำลังใจมาให้เราถูกไหมครับโอเค ถ้าเผื่อว่าชีวิตเราครอบครัวสุขสบายอยู่แล้ว อันนั้นคือไม่มีปัญหาแน่นอน แต่ถ้าเผื่อว่าใครทำช่อง YouTube เราตั้งเป้าหมายเป็นเรื่องรายได้ สิ่งที่เราจะต้องทำคือเราก็ต้องปลูกต้นมะม่วง คอยรดน้ำพรวนดิน แล้วก็รอวันที่มันจะออกดอกออกผลในอนาคต ซึ่งถ้าคนรอบข้างไม่เข้าใจ ขอให้เราจำไว้ครับว่าเรากำลังปลูกต้นมะม่วง และอีกสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะแนะนำก็คือ ถ้าเผื่อจิตใจยังไม่เข้มแข็งพอสำหรับผู้เริ่มต้นนะครับ อยากจะได้กำลังใจ คุณจำเป็นที่จะต้องมี mastermind mastermind ก็คือเพื่อนคู่คิดคนที่มีอุดมการณ์เดียวกัน คนที่คิดแบบเดียวกับเรา คนที่รู้เรื่อง YouTube ไม่ใช่คนที่ไม่รู้เรื่อง YouTube ฉะนั้นสิ่งที่คุณต้องทำคือ คุณจะต้องเอาตัวเข้าไปอยู่ในกลุ่มที่จะคอยผลักดันคุณ ไม่ใช่อยู่ตรงนี้คนเดียว แล้วล้อมรอบไปด้วยคนรอบข้างที่ยังไม่เข้าใจ เมื่อเรามีกลุ่มที่คิดเหมือนเรา แล้วก็มีหลักฐานมีตัวอย่างที่เขาประสบความสำเร็จได้ในแนวทางที่เรากำลังทำนั่นหมายความว่าเรามีโอกาสที่จะปลูกต้นมะม่วงของเราเนี่ยและต้นมะม่วงเราจะเติบโตในอนาคตสามารถออกดอกออกผลให้เราได้ อันนั้นคือเป็นแรงกระตุ้นเป็นกำลังใจที่จะเข้ามาเติมเต็ม ไม่ให้เราท้อทำให้เรารู้สึกมีไฟอยากจะทำอยู่ตลอดเวลา อันนั้นแหละคือการรดน้ำพรวนดินต้นมะม่วงเรา ซึ่งรอวันที่จะเติบโตแบบยั่งยืน แล้วก็ออกดอกออกผลให้เรา และเมื่อถึงวันนั้นปุ๊บคนรอบข้างก็จะเข้าใจเราเอง คนรอบข้างก็จะรู้แล้วว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยมันออกดอกออกผลแล้วนะ มันมีสิ่งตอบแทนกลับมาให้เขาแล้ว ฉะนั้นคลิปนี้เป็นคลิปหนึ่งนะฮะที่อยากจะให้พวกเรานะครับคนทำช่อง YouTube ทั้งคนที่เพิ่งเริ่มต้นแล้วคนที่เริ่มทำไปได้สักพักแล้วติดปัญหาตรงนี้อยู่นะครับ ซึ่งผมคิดว่ามีหลายคนเลยนะครับที่รู้สึกท้อจากเรื่องแบบนี้ ผมก็เป็นเหมือนกันนะครับ แต่ว่าผมก็สามารถที่จะผ่านช่วงเวลาตรงนั้นมาได้ ดังนั้นดูแลต้นมะม่วงต้นเล็กนี้ให้ดีๆ คอยรดน้ำพรวนดินให้มันสม่ำเสมอ ไม่แน่หรอกต้นมะม่วงต้นเล็กเนี่ยในอนาคตมันจะเป็นต้นใหญ่ที่ทุกกิ่งก้านมีแต่ผลมะม่วงเต็มไปหมดเลย แล้วก็ออกดอกออกผลให้เราตลอดเวลานะครับ อันนั้นคือการเติบโตอย่างยั่งยืนที่แท้จริง โอเคครับ ก็หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นกำลังใจนะครับ เพราะว่าผมเห็นคอมเมนต์ถามมาใน inbox เกี่ยวกับเรื่องนี้ก็มีพอสมควร ผมก็ได้อธิบายไปตลอดเวลานะครับ จนเป็นที่มาของคลิปนี้นะฮะ ก็อยากจะให้คลิปนี้นะครับเป็นตัวเติมพลังไฟให้คนที่กำลังเริ่มทำหรือว่าเริ่มทำไปได้สักพัก แล้วถูกคนรอบข้างคอยดับฝันอยู่ตลอดเวลา อย่าลืมนะครับ Mastermind เป็นสิ่งสำคัญ ถ้าเผื่อว่าต้องการกำลังใจ คุณต้องหากำลังใจให้ถูกที่ถูกกลุ่มนะครับ ก็ถ้าเผื่อว่าใครยังไม่มีกลุ่มนะฮะยังไม่มี Mastermind นะครับผมก็ยินดีต้อนรับนะครับในกลุ่มของผมนะฮะชื่อว่ากลุ่มครอบครัว Beyond นะครับตอนนี้ก็มีสมาชิก 600 กว่าแล้ว ในนั้นนะครับก็สามารถที่จะมาแชร์คลิปวิดีโอของเรานะฮะแล้วก็เพื่อนๆก็จะมาช่วยคอมเมนต์กันนะครับช่วยดูกันคอยให้กำลังใจกัน แล้วก็จะทำให้เราเนี่ยรู้สึก มีแรงกระตุ้นในการทำมากขึ้นนะครับ ก็ยินดีต้อนรับนะครับ ก็เข้ามากัน โอเคครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับ ก็ฝากกด Subscribe ช่อง YouTube Beeyond Channel แล้วก็แฟนเพจ Facebook Beeyond Channel ด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ